สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสุขค่ะ เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากมีอยากเป็นแต่ความหมายหรือว่าวิธีหามันมาเนี่ยอาจจะต่างกันไปนะคะ วันนี้เรามีเอกสารวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก มาช่วยสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลย ระหว่างความสุขในมุมมองพุทธศาสนาเถรวาทกับความสุขในสังคมไทยเราๆปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ครับ เอกสารชิ้นนี้เป็นการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างลงลึกนะครับ มาจากงานวิจัยเลยทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมได้ว่า ความสุขในมุมมองพุทธเนี่ยมันมีหลายระดับเหมือนกัน มีตั้งแต่ความสุขแบบที่ สัมผัสได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีกในทางจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็ยังชี้ให้เห็นปัญหาในสังคมตอนนี้ด้วย พร้อมกับเสนอทางแก้โดยใช้หลักธรรม
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่มุมมองของพุทธศาสนาก่อนเลยไหมคะ เห็นว่าในเอกสารเนี่ยเขาแบ่งความสุขเป็นสองขั้วใหญ่ ๆ เลย คือสุขแบบโลกโลกกับสุขที่เหนือโลกขึ้นไป
ใช่ครับ แบบแรกคือโลกียสุขนะครับ หรือว่าความสุขแบบชาวโลกทั่วไปนี่แหละ ซึ่งมันก็ยังข้องเกี่ยวกับกิเลสตัณหาอยู่นะครับ ในเอกสารเขาจะเน้นความสุขที่ฆราวาสหรือคนทั่วไปพึงมี อย่างเช่น อัตถิสุข คือสุขใจจากการมีทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความสุจริต โดยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอนะนะสุข อันนี้ก็สำคัญ คือสุขจากการไม่มีหนี้สิน เป็นอิสระไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือมันเป็นความสุขที่มาจากความภูมิใจในความสุจริต ความมั่นคง ไม่ใช่แค่ว่าต้องมีของเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เน้นที่คุณภาพที่มาและความปลอดโปร่งทางใจมากกว่า แล้วก็ยังมีโภคสุข สุขจากการใช้จ่ายทรัพย์นั้นอย่างเหมาะสม และอนาวัชสุข สุขจากการประพฤติตัวไม่มีโทษ ไม่มีใครว่าร้ายได้
ครบเลยนะคะ 4 อย่างนี้ แล้วความสุขอีกขั้วล่ะค่ะ ที่ว่าเป็นโลกุตตรสุข หรือสุขเหนือโลกอันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดเลย ว่าง่ายๆ คือความสุขที่เกิดจากการดับกิเลสได้แล้ว พ้นจากความทุกข์ไปเลย ที่เราเรียกว่านิพพานนั่นแหละครับ เอกสารอธิบายว่าเป็นภาวะที่จิตเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ ปราศจากความมัวเมาความอยาก คือมันสงบเย็นจริง ๆ ไม่ต้องพึ่งอะไรข้างนอก
นอกจากแบ่งเป็นสองขั้วหลักๆ แบบนี้แล้ว ในเอกสารยังพูดถึงระดับความสุขย่อยๆ ลงไปอีกใช่ไหมคะ เหมือนไล่ตามความละเอียดของจิตใจ
ใช่ครับ มีการแบ่งเป็น 3 ระดับ อย่างระดับพื้นฐานสุดก็คือกามสุข
กามสุข
ครับ สุขจากการรับรู้ผ่านตาหู จมูก ลิ้นกาย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ ซึ่งเอกสารก็ย้ำนะครับว่า มีคุณน้อยมีโทษมาก เพราะอาศัยความทะยานอยาก คือมันไม่จีรัง และก็อาจจะนำทุกข์มาให้ได้
อืม ค่ะ
ถัดขึ้นมาก็เป็นฌานสุข อันนี้เป็นสุขที่เกิดจากการทำสมาธิ จิตสงบนิ่ง คือพ้นจากกิเลสหยาบๆได้ชั่วคราวตอนที่จิตเป็นสมาธิ
ค่ะ แล้วสูงสุดก็คือ
สูงสุดก็คือนิพพานสุขครับ เป็นความสุขจากการสิ้นกิเลสตัณหาโดยสิ้นเชิงเลย อันนี้เป็นความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่งใด ๆ อีก
แสดงว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยให้ความสำคัญกับความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพิงวัตถุ หรือที่เรียกว่านิรามิสสุข มากกว่าสุขทางวัตถุหรือสามิสสุขใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ เพราะว่านิรามิสสุข หรือสุขทางใจเนี่ย มันทำให้จิตมีคุณภาพที่ดี ที่ในเอกสารเขาใช้คำว่า สะอาด สงบ เสรี สว่างสมบูรณ์ เป็นสุขที่มันยั่งยืนกว่า ไม่วูบวาบเหมือนสุขทางวัตถุ
ทีนี้พอเราฟังมุมมองทางพุทธแล้ว หันกลับมามองสังคมไทยปัจจุบัน ตามข้อมูลที่เอกสารวิเคราะห์มาเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนจะสวนทางกันอยู่เหมือนกันนะคะ คือเอกสารบอกว่าสังคมเราตอนนี้ให้ค่าน้ำหนักกับความสุขทางวัตถุหรือกามสุขค่อนข้างเยอะเลย ถึงขั้นที่ว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยตกเป็นทาสของบริโภคนิยม รู้จักแต่ความสุขที่เกิดจากการกระตุ้นใจการเสพวัตถุ
ครับ อันนั้นก็เป็นภาพสะท้อนด้านหนึ่งที่ปฏิเสธได้ยากนะครับ แต่ในเอกสารเองก็ชี้ให้เห็นด้วยว่า จริง ๆ แล้วคนไทยก็ยังให้คุณค่ากับปัจจัยความสุขอื่น ๆ อยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่วัตถุอย่างเดียว อย่างเช่น เรื่องหลักประกันในชีวิต สุขภาพที่ดี ครอบครัวอบอุ่น หรือว่าชุมชนเข้มแข็ง การเข้าถึงธรรมะ หรือแม้แต่การมีธรรมาภิบาลในสังคม ซึ่งเหล่านี้คนก็ยังมองว่าเป็นองค์ประกอบของความสุขอยู่
อ๋อค่ะ ก็ยังให้ความสำคัญอยู่ แต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่พอการเน้นเรื่องวัตถุนิยมมันแบบว่ามันมีน้ำหนักมากไป ผลเสียมันก็เลยตามมาเยอะอย่างที่เอกสารว่าไว้เลย ทั้งปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด คอร์รัปชัน หรือการที่คนห่างเหินจากธรรมะมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายมันก็วนกลับมาทำลายความสุขที่แท้จริงของเราเองนะคะ
ตรงนี้แหละครับที่เอกสารมองว่าหลักธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยมีบทบาทสำคัญเลยในการเข้ามาช่วยแก้ปัญหา แล้วก็สร้างสุขที่ยั่งยืนได้ เช่น การนำหลักขันติคือความอดทนอดกลั้นมาใช้ หรือหลักเมตตาคือความปรารถนาดีต่อกันเนี่ยก็มาช่วยลดความขัดแย้ง ความโกรธเกลียดในสังคมได้ หรือหลักจาคะคือการเสียสละ การแบ่งปัน ก็ช่วยลดช่องว่าง ลดความเห็นแก่ตัวลง
แล้วถ้าจะเอามาปรับใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันเลยล่ะคะ เอกสารมีข้อเสนอแนะที่จับต้องได้ไหมคะ
มีครับ อย่างในด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็เชื่อมโยงหลักความสุขของชาวบ้าน ที่เราคุยกันไปตอนต้น คืออธิสุข โภคสุข อนันสุข อนวัชสุขเนี่ยเข้ากับแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็หลักสันโดษคือความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ บวกกับทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาที่ไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป
อื ม ค่ะ
ซึ่งมันจะช่วยให้เราไม่สุดโต่งไปกับการบริโภค การหาเงินจนกลายเป็นทุกข์ไปซะเอง
จริงด้วยค่ะ การรู้จักพอในสิ่งที่มี แต่ก็ยังขยันทำมาหากินสุจริต เพื่อให้มีพอใช้ไม่เป็นหนี้เนี่ย เป็นความสุขที่มันสัมผัสได้จริง ๆ นะคะ แล้วด้านการทำงานล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ เอกสารพูดถึงอิทธิบาท 4 หรือคุณธรรมสู่ความสำเร็จในการทำงาน แต่ถ้าให้เน้นข้อที่เกี่ยวพันกับความสุขโดยตรง ก็อาจจะเป็นข้อแรกคือฉันทะตัวงานเนี่ยผลงานมันก็มักจะออกมาดี แล้วเราก็มีความสุขในระหว่างที่ทำด้วย ไม่ใช่ทำไปทุกไปเพื่อรอเงินเดือนอย่างเดียว
ค่ะ ฟังดูแล้วหลักธรรมเหล่านี้จริง ๆ ก็ไม่ได้ไกลตัวเลยนะคะ สามารถเอามาปรับใช้สร้างสมดุลในชีวิตได้จริง ๆ
ใช่ครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ก็น่าจะพอเห็นภาพความแตกต่างนะครับ ระหว่างมุมมองความสุขสองแบบ คือแบบที่พุทธศาสนาเน้นการพัฒนาภายในจิตใจ เพื่อความสงบ การหลุดพ้น กับอีกแบบที่สังคมปัจจุบันมักจะมุ่งแสวงหาจากปัจจัยภายนอก จากวัตถุสิ่งของกันเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราอาจจะนำกลับไปคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะผสมผสานความเข้าใจเรื่องความสุขทั้งสองมิตินี้เข้าด้วยกันได้ยังไง จะสร้างสมดุลระหว่างการดูแลใจตัวเองให้สงบ กับการใช้ชีวิตในโลกความเป็นจริง ที่มันก็มีสิ่งเร้า มีความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เราพบกับความสุขหรือความผาสุกที่มันทั้งแท้จริงและยั่งยืนได้ยังไงกันแน่